เช้าวันนี้แดดอ่อนๆ ลมพัดเบาๆ ผ่านสวนมะม่วงหน้าบ้าน เสียงนกเขาเรียกคู่แว่วมาแต่ไกล บรรยากาศดูเงียบสงบ แต่ในอกของแม่ซ้อนมันกลับร้อนวูบวาบเหมือนกับคนมีไข้ วันนี้แหลมลูกชายคนเดียวของเธอกำลังจะย้ายไปอยู่กับผู้เป็นเมีย บ้านไม้ยกพื้นที่อยู่กันสองแม่ลูกมานานหลายสิบปีกำลังจะเหลือแค่เธอเพียงคนเดียวแล้ว ลูกมันก็โตแล้ว จะไปมีครอบครัว ข้าก็คงต้องปล่อยมันไป แม่สอนพูดกับตัวเอง ทั้งที่ตาก็แดง น้ำตาก็คลอ ในมือของเธอมีถุงผ้าใบใหญ่ ใส่ของกินจนตุง ทั้งข้าวสาร ปลาแห้ง เนื้อเค็ม ปลาร้าถังเล็ก ผักสวนครัวที่เด็ดจากหลังบ้าน กับของแห้งที่เธอนั้นตระเตรียมไว้ตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว แหลมกำลังยัดเสื้อผ้าใส่กระเป๋าอยู่ข้างบ้าน รถกระบะของเพื่อนบ้านจอดติดเครื่องรออยู่ที่หน้ารั้ว เสียงแตรเบาๆดังเป็นสัญญาณว่าได้เวลาแล้ว แม่ซ้อนเดินไปหาลูกชาย ช่วยหยิบห่อของยื่นให้เขาทีละอย่าง เอานี่ลูกเอ้ย นี่ข้าวสาร แม่แบ่งมาจากถังให้ ของกินพวกนี้เอ็งก็เอาไปเถอะ อยู่บ้านเมียจะได้ไม่อด แหลมรับของจากผู้เป็นแม่ พร้อมกับยิ้มขำ โธ่แม่ เอามาให้อะไรเยอะแยะขนาดนี้ แม่กลัวลูกอดตายหรือยังไงกัน แม่น่ะ เก็บไว้กินบ้างเถอะ เดี๋ยวผมจะกลับมาเยี่ยมบ่อยๆนะ ก็ไม่กลัวหรอก แต่แม่ก็รู้ว่าลูกแม่น่ะมันกินจุ แม่ซ้อนตอบพร้อมกับหัวเราะเบาๆ แล้วแม่ล่ะ เหลืออะไรไว้กินบ้างหรือเปล่า แหลมหันไปถามผู้เป็นแม่ด้วยสีหน้าเริ่มเป็นห่วง แม่น่ะอยู่ได้อยู่แล้ว เพื่อนบ้านก็อยู่เต็ม ข้าวกับน้ำพริกก็พอแล้วละ แหลมหยุดมองหน้าผู้หญิงที่เลี้ยงเขามาจนโต ใจหนึ่งก็อยากย้ายไปเริ่มต้นชีวิตกับเมีย อีกใจหนึ่งก็รู้สึกเหมือนกำลังทิ้งให้ผู้เป็นแม่นั้นอยู่บ้านเพียงลำพัง แต่จะทำอย่างไรได้ ชีวิตก็ต้องเดินต่อไป แม่ซ้อนมองหน้าลูกชายอย่างเข้าใจ เธอวางมือลงบนบ่าของแหลม พร้อมกับพูดด้วยเสียงเบา ไปเถอะลูกเอ๋ย ไปเป็นผัวคนแล้ว ก็อย่าลืมดูแลตัวเองให้ดี ดูแลเมียให้ดี อย่าไปขัดใจแม่ยาย อย่าลืมโทรหาแม่บ้างนะ แล้วก็กลับมาเยี่ยมแม่บ้าง ครับแม่ ผมจะกลับมาหาแม่บ่อยๆนะครับ เสียงแตรรถดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ยาวขึ้นกว่าเดิม แหลมยกของขึ้นรถจนหมด หันมากอดผู้เป็นแม่แน่นๆ กลิ่นน้ำมันมวยติดตัวแม่ยังคงเหมือนเดิม กลิ่นที่เขาโตมากับมัน ดูแลตัวเองด้วยนะครับแม่ เดี๋ยวผมจะกลับมาเยี่ยมนะ แม่ซ้อนพยักหน้า พร้อมกับยิ้มทั้งน้ำตา ไม่รู้จะพูดอะไร ได้แต่ยืนโบกมือให้กับลูกชายที่ขึ้นรถแล้วกำลังจะออกจากรั้วบ้านไป รถกระบะค่อยๆเคลื่อนออกจากลานดิน ฝุ่นแดงลอยขึ้นเป็นทางยาว แหลมหันกลับมามองบ้านไม้เก่าๆหลังเดิมที่เล็กลงเรื่อยๆตามระยะทาง เหมือนหัวใจที่หดลงไปพร้อมๆกันนั่นเอง เขาหันหน้าไปมองทางข้างหน้า สูดลมหายใจลึก แต่เจ้าตัวนั้นไม่รู้เลยว่าที่ปลายทางของถนนเส้นนี้ ไม่ใช่แค่ผู้ที่เป็นเมียกำลังรออยู่ แต่เป็นแม่ยาย แม่ยายที่ขี้เหนียวระดับตำนานนั่นเอง เสียงเครื่องยนต์ดับลง พร้อมกับล้อหลังของรถกระบะที่หยุดสนิทตรงหน้าบ้านไม้สองชั้นแบบเก่า บ้านหลังนี้คือที่อยู่ของแม่แช่ม แม่ของชบา และต่อไปนี้ก็จะกลายเป็นบ้านของแหลมด้วยเช่นเดียวกัน แหลมเปิดประตูรถลงมา มองไปรอบๆ บรรยากาศบ้านชานเมืองที่ร่มรื่นด้วยต้นไม้ใหญ่ และกระถางปลูกผักเรียงรายข้างบ้าน กลิ่นข้าวสวยร้อนๆลอยมาเตะจมูก คล้ายกับต้อนรับเขาสู่ชีวิตใหม่ ยังไม่ทันที่จะได้เดินไปเปิดท้ายรถ ชบาผู้เป็นเมียก็เดินออกมารับก่อน เธอนั้นยิ้มบางๆ แล้วรีบเอื้อมมือไปคว้ากระเป๋าเสื้อผ้าในมือของผู้เป็นสามี พี่เอามานี่เถอะจ้ะ เดี๋ยวฉันจะถือช่วย ไม่เป็นไร เดี๋ยวพี่ถือเอง ไม่ เดี๋ยวฉันจะถือให้นะจ๊ะพี่ พี่เดินทางมาเหนื่อยๆ แหลมหัวเราะเบาๆ แล้วปล่อยให้ผู้เป็นเมียนั้นถือกระเป๋าเข้าไปในบ้าน ส่วนเขาเดินไปเปิดท้ายรถ หยิบห่อของฝากจากผู้เป็นแม่ขึ้นทีละถุง ตอนนั้นเองเสียงฝีเท้าเดินมาเร็วๆ พร้อมกับเสียงเจื้อยแจ้วก็ดังขึ้น โธ่เอ้ย แหลมเอ้ย ขนอะไรมาซะเยอะแยะเชียวล่ะลูก นั่นแหละ แม่แช่มมาแล้ว หญิงวัย60กว่า ใส่ผ้าถุงลายเก่า เสื้อคอกระเช้าสีจืดๆ ผมรวบตึงด้วยปิ่นไม้ เดินเร็วปานลมกรดมาถึงท้ายรถ มองของที่วางกอง แล้วก็ร้องอุทานอีกที โธ่เอ้ย ปลาร้าถัง เนื้อแดดเดียวตั้งหลายห่อ ข้าวสารอีกแน่ แหลมรีบยิ้ม แล้วบอกด้วยเสียงอ่อน แม่ครับ แม่ผมให้เอามาฝากแม่ด้วยนะครับ บอกว่าเผื่อแม่จะได้ไม่ต้องไปซื้อเอง แม่แช่มชะงักนิดหนึ่งก่อนที่จะยิ้มหวาน ปากเอ่ยอย่างชื่นชมในทันที โธ่แม่สอนนี่ช่างใจดีเสียจริง เออ แบบนี้สิ แม่คนบ้านๆแต่ใจกว้างขวางน้ำใจงามแท้ๆเธอนั้นจึงรีบช่วยลูกเขยยกของเข้าไปวางไว้ในบ้าน บางชิ้นก็สั่งให้ชบานั้นเอาไปเก็บในตู้เย็นอย่างรวดเร็ว แหลมเห็นแล้วก็รู้สึกสบายใจขึ้นเยอะ หลังจากพักเหนื่อยกันนิดหน่อย แหลมก็หยิบห่อขนมถุงใหญ่ที่แม่ของเขาทำเองกับมือขึ้นมา ขนมนางเล็กที่อบจนกรอบ หอมกลิ่นกะทิและใบเตย ส่งกลิ่นฟุ้งทั่วครัว แม่ครับ ขนมนี้แม่ผมทำมาเยอะเลย เอาไปแบ่งเพื่อนบ้านหน่อยดีไหมครับ จะได้รู้จักกันไว้ พูดยังไม่ทันขาดคำ แม่แช่มก็รีบเดินมาหยิบห่อขนม แล้วพูดอย่างอารมณ์ดี เออ วางไว้ในตู้นั่นแหละ เดี๋ยวแม่จะจัดการเอง ไม่ต้องห่วงหรอก ว่าแล้วก็ส่งยิ้มกว้างให้กับผู้เป็นลูกเขย ยิ้มที่ดูเหมือนจริงใจ เสียจนเขานั้นไม่ได้สงสัยอะไรเลย แหลมได้เพียงยิ้มตอบ แล้วหันไปจัดของต่อ แต่เขานั้นไม่รู้เลยว่า ขนมนางเล็กพวกนั้น หลังจากที่เข้าตู้ไปแล้ว คงจะไม่มีใครในละแวกนี้ได้กินแม้แต่ชิ้นเดียว เช้าวันนี้ลมอ่อนๆพัดผ่านชานบ้านไม้ยกพื้น เสียงนกกระจอกส่งเสียงจ๊อกแจ๊กอยู่บนสายไฟ ท่ามกลางความสงบในยามเช้า แม่แช่มตื่นตั้งแต่ตี 5อาบน้ำแต่งตัว ใส่ชุดผ้าถุงผ้าขาวม้า หอบปิ่นโตไปทำบุญที่วัดตามปกติ ทิ้งบ้านไว้กับแค่ลูกสาวและลูกเขย แหลมกับชบานั่งอยู่ตรงชานไม้หน้าบ้าน มีสำรับข้าวเช้าวางตรงหน้า ทั้งไข่เจียว ผัดถั่วงอกน้ำมันหอย และข้าวสวยร้อนๆนั่นเอง กินเยอะๆนะจ๊ะพี่ ชบานั้นพูดเบาๆ พร้อมกับตักข้าวใส่จานของสามี แม่ข้าวบ้านเมียนี่อร่อยกว่าที่คิดเยอะเลยแฮะ ชบานั้นได้แต่ยิ้มเขิน และทั้งคู่ก็หัวเราะเบาๆ อย่างมีความสุขในยามเช้า ทันใดนั้นเองก็มีเสียงตะโกนลอดรั้วมา อ้าว กินข้าวกันเหรอจ๊ะ ชบา มีอะไรกินบ้างล่ะ เสียงของป้ามิ่ง เพื่อนบ้านที่อยู่ติดกัน และกำลังยืนคนแกงอยู่ข้างเตาถ่าน อย่าพึ่งอิ่มกันล่ะ แกงหน่อไม้ป่าน่ะใกล้เสร็จแล้ว เดี๋ยวจะเอาไปให้ชิม ชบาเงยหน้าขึ้นยิ้ม แล้วตอบกลับไปเสียงดังพอได้ยิน ขอบคุณจ้ะป้า เดี๋ยวไว้มากินด้วยกันเลยนะจ๊ะ ไม่ต้องหรอกจ้ากินกันไปเลย ป้าน่ะกินทีหลัง ยังไม่ค่อยหิวเท่าไร เดี๋ยวแกงนี้เสร็จจะเอาไปให้ ไม่นานนักป้ามิ่งก็เดินมาพร้อมกับถ้วยแกงหน่อไม้ร้อนๆ กลิ่นหอมเตะจมูก จนแหลมนั้นต้องเงยหน้าขึ้นมอง โอ้โห แกงหอมมากเลยครับป้า แหลมรีบลุกขึ้นรับถ้วยจากป้ามิ่ง แง่ละสิจ๊ะ ลองชิมดูสิ ป้าน่ะใส่ยอดมะพร้าวอ่อนด้วยนะ ไม่ใส่ชูรงชูรสเลยละ โธ่ของแท้เลยนะครับเนี่ย แหลมพูดพร้อมกับหัวเราะเบาๆ ป้าครับ แม่ผมน่ะทำขนมนางเล็กมาเยอะแยะเลย เดี๋ยวผมเข้าไปหยิบมาให้ป้าชิมนะครับ แบ่งกันกิน ป้ามิ่งได้ยินก็ชะงักนิดๆ แล้วยกมือป้องปากหัวเราะเบาๆ เอ็งจะแบ่งให้ป้านี่นะ เอ็งแน่ใจเหรอ เดี๋ยวยายแช่มแม่ยายเอ็งเขาจะไม่ดุเอาหรือยังไง หืมดุเรื่องอะไรเหรอครับ แหลมหันมาทำหน้างงๆ อ๋อ ไม่หรอกจ้าป้า ชบารีบพูดแทรกขึ้นมาในทันที พร้อมกับหัวเราะกลบเกลื่อน แม่ไม่ว่าอะไรหรอกจ้ะ ของตั้งเยอะตั้งแยะ แค่แบ่งนิดเดียวเอง งั้นก็ดีจ้าป้าก็แค่ล้อเล่นนะเอ็งอย่าไปคิดมากเลย ชบาหันไปหาแหลมผู้เป็นสามี แล้วยิ้มอย่างมีเลสไนย มามา รีบมากินข้าวเถอะ เดี๋ยวกับข้าวมันจะเย็นหมด แหลมจึงกลับมานั่งที่เดิม แต่ในใจนั้นยังติดประโยคของป้ามิ่งอยู่เล็กน้อย พร้อมกับยื่นถุงขนมนางเล็กให้กับป้ามิ่ง แดดช่วงสายเริ่มแรง แต่ลมก็ยังโชยอยู่บ้าง แหลมกับชบากำลังช่วยกันตากข้าวที่ลานหน้าบ้าน ข้าวสารถุงโตจากแม่ซ้อนถูกเทออกมาบนผ้าปูเรียบ หวังให้โดนแดดจัดๆ จะได้เก็บไว้นานๆ ยืนเงาอยู่นั่นแหละพี่ เดี๋ยวก็แห้งไม่เท่ากันหรอก โธ่เมีย พี่ก็กำลังหลบร้อนน่ะ แดดวันนี้มันร้อนเสียจริง แม่พี่ เดี๋ยวก็เหยียบลงไปเลย จะได้แห้งเร็วๆ ยังไม่ทันที่จะแหย่กันจบ เสียงฝีเท้าหนักๆ กับเสียงถุงพะรุงพะรังก็ดังขึ้นตรงหน้าบ้าน แม่แช่มกลับมาจากวัดแล้ว ในมือทั้งสองข้างหิ้วของสารพัด ทั้งถุงกับข้าว ขนมถุงใบเตย ถุงขนมมัน มันนึ่ง กล้วยเชื่อม อะไรต่อมิอะไร พะรุงพะรังเต็มมือ ดูแทบไม่ออกว่าใครเอาอะไรมาฝาก แหลมนั้นเห็นเข้าจึงรีบวิ่งไปช่วยถือ อ้าวแม่ กลับมาแล้วเหรอครับ เดี๋ยวผมช่วยถือ เออ ขอบใจมากลูก นี่แน่วันนี้เนี่ยคนไปทำบุญเยอะเสียจริง ได้ของกลับมาตั้งหลายอย่างแน่ แม่แช่มพูด พลางกับหัวเราะเบาๆอย่างภูมิใจ ชบาได้ยินก็แอบส่ายหน้าเบาๆ พร้อมกับพึมพำกับตัวเอง โธ่แม่ นี่ไปทำบุญหรือไปเก็บของแจกมาก็ไม่รู้ พอของทั้งหมดวางลงตรงโต๊ะในครัว แม่แช่มก็เดินไปเปิดตู้เย็น หวังจะเอาของที่ได้มาแยกเก็บ ทันใดนั้นเธอก็ชะงัก นิ้วมือไล่แตะถุงขนมที่เรียงอยู่ในตู้ แล้วนับในใจ เธอหันขวับมาทางลูกสาวกับลูกเขยในทันที เอ็งสองคนเอาขนมนางเล็กในตู้ไปกินแล้วหรือ ชบานั้นนิ่งไปนิด ก่อนที่จะหลบตาไม่ตอบอะไร แหลมจึงยกมือขึ้นแบบคนซื่อๆ แล้วพูดด้วยเสียงเรียบ ผมเองครับแม่ ผมแบ่งให้ป้ามิ่งไปถุงหนึ่ง เห็นว่าป้าเขาเอาแกงมาให้เมื่อเช้า ก็เลยอยากตอบแทนน้ำใจนะครับแม่ เสียงในครัวเงียบกริบอยู่ชั่วครู่ ก่อนที่แม่แช่มจะเดินออกมาหาแหลม สีหน้าไม่ได้โกรธ แต่ก็ไม่ได้ยิ้มด้วยใจจริงเหมือนในตอนเช้า โธ่ลูกเอ๋ย อย่างนี้ต้องบอกกันก่อนสิ เธอนั้นพูดด้วยเสียงนิ่มๆ แต่มีแววตำหนิอยู่ชัดเจน แม่จะบอกให้นะ ของกินน่ะ ถ้าเหลือถึงค่อยแบ่ง ถ้าเรายังไม่อิ่ม จะไปแบ่งให้ใครได้ยังไง จริงไหมล่ะลูก แหลมนั้นหน้าเจื่อนลงทันที ยิ้มบางๆ แล้วพยักหน้าเงียบๆ ไม่กล้าตอบอะไร แต่แม่แช่มนั้นยังไม่หยุดเพียงเท่านี้ อีกอย่างนะ ยายมิ่งน่ะรวยจะตาย ลูกชายมันขับกระบะคันใหม่ แม่น่ะเห็นอยู่ ไปแบ่งของให้มันทำไมกัน ชบานั้นได้ยินก็ถึงกับถอนหายใจออกมาเบาๆ ก่อนที่จะหันไปเปลี่ยนเรื่อง แม่ เดี๋ยวข้าวสารจะแห้งแล้ว ฉันจะเก็บเข้าถุงให้นะ เดี๋ยวลมมาแรงอีกจะปลิวไปหมด ไปกันเถอะจ้ะพี่ แม่แช่มนั้นพยักหน้า แต่หันกลับไปที่ตู้เย็นอีกครั้ง แล้วก็ปิดดังปังอย่างไม่ได้ตั้งใจ แหลมยังคงยืนอยู่ที่เดิม มือเกาหลังคอแก้เก้อ ใบหน้ายิ้มแห้งๆ แต่ในใจนั้นก็เริ่มรู้สึกอึดอัดอย่างบอกไม่ถูก ยามเย็นลมอ่อนพัดผ่านยอดไม้ แดดร่มลงจนเงาของต้นมะม่วงนั้นทอดยาวไปถึงชานบ้าน แหลมกับชบาเดินกลับเข้ามาจากป่าหลังบ้าน พร้อมกับตะกร้าใบใหญ่ที่เต็มไปด้วยหน่อไม้สดๆ กลิ่นหอมดินชัดเจน ทันทีที่เดินเข้าบ้าน แม่แช่มก็เดินตัวปลิวออกมารับ เห็นของเต็มตะกร้าก็ยิ้มแป้น โอ้ย ลูกเอ๋ย ได้มาตั้งเยอะตั้งแยะเลย เย็นนี้แม่จะทำเมนูเด็ดให้กินเลยนะ แม่ แม่จะทำอะไรเหรอจ๊ะ ชบานั้นถาม พลางกับวางตะกร้าลง แกงหน่อไม้สิลูก แล้วก็หมูทอดที่แม่เพิ่งซื้อมาจากตลาดเมื่อเช้านี้ยังไงล่ะ แม่แช่มพูดด้วยเสียงร่าเริง หยิบโน่นนี่เดินเข้าครัวอย่างคล่องแคล่ว ปากก็ฮัมเพลงเบาๆ ดูอารมณ์ดีเป็นพิเศษ แหลมนั้นยิ้มตาม บรรยากาศดูอบอุ่นดี ไม่มีอะไรให้เครียด เขาก็เริ่มรู้สึกผ่อนคลาย ค่ำวันนั้นกลิ่นแกงหน่อไม้หอมโชยไปทั่วบ้าน หมูทอดชิ้นพอดีคำ สีเหลืองวางอยู่ในจานข้างๆ ข้าวสวยร้อนๆ แม่แช่มตักแกงใส่ถ้วยให้กับลูกเขย กินเยอะๆนะลูกเอ้ย แม่ทำหม้อนี้ตั้งใจสุดๆเลยละ แหลมเห็นหม้อแกงที่เต็มจนล้น เกือบครึ่งหม้อ ก็เผลอพูดขึ้นมา หม้อนี้ใหญ่มากเลยนะครับแม่ จะแบ่งให้ใครด้วยเหรอครับ แม่แช่มนั้นชะงักไปนิด ก่อนที่จะตอบกลับด้วยรอยยิ้ม แต่ก็แฝงไปด้วยน้ำหนัก จะแบ่งให้ใครกันล่ะ ก็พวกเรานี่แหละ จะได้กินกันหลายๆมื้อ จะได้ไม่ต้องซื้อ จะได้ไม่ต้องทำใหม่บ่อยๆ ของมันแพงนะรู้บ้างหรือเปล่า แหลมนั้นทำหน้าเก้อๆ ไม่คิดว่าคำพูดเล่นๆของตัวเองนั้นจะโดนตอบกลับเช่นนี้ ชบาเห็นเหตุการณ์แบบนี้จึงรีบตัดบท เอาเถอะจ้าเอาเถอะ กินข้าวกันเถอะจ้าเดี๋ยวข้าวมันจะเย็นหมด รุ่งเช้า แหลมเดินเข้าครัวตั้งแต่เช้า เปิดฝาหม้อดูแกงหน่อไม้ที่เหลือเต็มหม้อ กลิ่นเปรี้ยวเตะจมูกในทันที โห นี่มันเริ่มเปรี้ยวแล้วจริงๆด้วยนะเนี่ย เขาเดินไปหยิบหม้อจะเอาไปเทน้ำทิ้ง แต่พอเดินออกจากครัวก็เจอแม่แช่มพอดี อ้าว จะเอาไปไหนล่ะนั่น แกงมันเริ่มเปรี้ยวแล้วนะครับแม่ โธ่เอ้ย เปรี้ยวแค่นี้มันจะเป็นไรไป อุ่นนิดเดียวก็กินได้ ของมันยังดีอยู่เอ็งจะเอาไปทิ้งทำไม เสียดายของ แหลมนั้นถึงกับชะงัก ส่วนชบาที่ตามเข้ามาจึงหยิบช้อนมาตักลองชิม ก็ทำหน้าแหยในทันที แม่ มันเปรี้ยวแล้วนะจ๊ะ แกงมันบูดแล้วจริงๆเนี่ย เฮ้ย พวกเอ็งนี่ คนสมัยนี้มันไม่รู้จักประหยัดเลยจริงๆ กินได้มันก็บอกว่ากินไม่ได้ แม่แช่มพึมพำเสียงเบา แต่ก็ฟังออกชัดเจน ข้าวของทุกวันนี่มันแพงจะตาย พวกเอ็งไม่รู้หรือยังไง จะให้ทำกินทิ้งกินขว้างกันแบบนี้อย่างนั้นเหรอ เธอพูดพลางกับยกหม้อไปตั้งไฟทันทีโดยที่ไม่ฟังใคร ขณะนั้นแหลมได้แต่มองผู้เป็นเมียด้วยสายตาที่เหนื่อยใจ ไม่กี่นาทีต่อมา แกงเดือดปุดๆบนเตา ชบาเห็นสามีแทบไม่แตะแกงเลย จึงลุกไปตอกไข่สองฟอง ตั้งกระทะทำไข่เจียวหอมๆ ขณะที่วางจานไข่เจียวตรงหน้าผู้เป็นสามี แม่แช่มก็หันมาเห็นเข้า อ้าว แล้วนี่เอ็งจะไปเจียวไข่มันทำไมล่ะ หมูทอดเมื่อคืนล่ะ มันยังเหลืออยู่ มันไม่พอหรอกจ้ะแม่ มันมีแค่สองชิ้นเอง ชบาตอบด้วยเสียงเรียบ สองชิ้น แม่จะให้แบ่งกันกินสามคนยังไงล่ะจ๊ะ แม่แช่มถอนหายใจแบบไม่พอใจนัก แล้วเดินกลับไปหน้าหม้อแกง พร้อมกับพึมพำกับตัวเอง ทำอะไรมันก็เปลืองไปหมด ไอ้พวกไม่รู้จักคิด ไม่รู้จักประหยัดกันเสียเลย คำพูดนั้นเบา แต่ดังพอให้ทั้งลูกสาวและลูกเขยได้ยินเช่นเดียวกัน เสียงจิ้งหรีดในยามค่ำคลอเบาๆใต้ถุนบ้าน แหลมกับชบานั่งอยู่บนบันไดไม้หลังบ้าน ข้างตัวคือกระเป๋าเดินทางสองใบ กับกล่องกระดาษใบเล็กๆ เตรียมไว้สำหรับวันพรุ่งนี้ พี่จ๊ะ เราจะไปกันจริงๆเหรอจ๊ะ แหลมนั้นพยักหน้า เราแค่ไปทำงานนะชบา เราไม่ได้โกรธได้เกลียดอะไรแม่ แต่เราอยู่แบบนี้ไปนานๆ ชบาก็เห็นว่ามันคงไม่ไหวจริงๆ ฉันเข้าใจจ้ะพี่ ชบานั้นพูดเบาๆ มันไม่ใช่แค่เรื่องข้าวของ เรื่องหมูทอดสองชิ้น หรือแกงที่เปรี้ยวแล้วไม่ยอมทิ้ง แต่มันคือความรู้สึกอึดอัดที่เหมือนต้องอยู่ในบ้านที่มีกฎล่องหน ว่าห้ามแบ่งปันคนอื่น ห้ามใจดีเกินไป ห้ามคิดเผื่อคนอื่น แม้แม่แช่มนั้นจะไม่ได้ว่าอะไรแรงๆ แต่ทุกคำบ่น ทุกสายตา ทำให้แหลมนั้นรู้สึกว่า เขายังไม่ได้สร้างครอบครัวที่เป็นครอบครัวของเขาจริงๆ แสงแดดในยามเช้าสาดส่องลงมาบนลานดิน เสียงรถกระบะของญาติเธอจอดรออยู่ที่หน้าบ้านแล้ว แหลมกับชบาหอบหิ้วของขึ้นรถอย่างเงียบๆ แต่ทันทีที่หันกลับมาก็ถึงกับต้องชะงัก เมื่อแม่แช่มนั้นยืนอยู่ตรงหน้าบ้าน ในมือหอบถุงพลาสติก ถุงผ้า ถุงหูหิ้ว วางเรียงรายบนม้านั่ง มีทั้งข้าวสาร ปลาแห้ง ปลาร้า น้ำพริก ขนม มะม่วงดิบ ขิงแก่ และอีกมากมาย จนแทบดูไม่ออกเลยว่าเป็นบ้านของคนที่ไม่แบ่งให้ใคร อ้าวแม่ แม่เอาของออกมาอะไรเยอะแยะขนาดนี้ล่ะครับ แหลมนั้นตกใจ ก็พวกเอ็งจะไปอยู่เมืองกรุง ไปทำงานกัน ก็ต้องมีของติดบ้านไว้บ้าง เดี๋ยวจะไม่มีอะไรกิน แม่ แม่เก็บไว้กินเถอะจ้า ไม่ต้องแบ่งหรอก จะได้ไม่ต้องลำบาก แม่ต้องอยู่คนเดียวนะ ชบาพูดพลางกับยกมือไหว้ แม่แช่มชะงักนิดหนึ่ง มองหน้าลูกสาวและลูกเขย พร้อมกับยิ้มออกมา โธ่เอ้ย พวกเอ็งนี่ ของพวกนี้แม่ก็เต็มใจให้นั่นแหละ ไม่ให้ลูกแล้วจะให้ใคร เอ็งกับนางชบาไปอยู่ไกลๆ จะได้มีกิน แม่ไม่ใช่ไม่รู้จักแบ่ง แค่ไม่ค่อยพูด ไม่ได้แสดงออกเฉยๆ ชบานั้นน้ำตาคลอ เดินไปกอดผู้เป็นแม่แน่น และแล้วรถก็ออกจากบ้านในสายของวันนั้น แม่แช่มยังคงยืนโบกมือตรงเดิม แหลมนั้นมองหันกลับมา ในมือของเขามีถุงขนมที่แม่แช่มนั้นยัดมาให้อีกถุง เขาหยิบคำหนึ่งมากิน กรอบ หวาน หอม แต่มากกว่ารสชาติของขนม คือรสของความเข้าใจ เขาหันไปบอกชบาผู้เป็นเมียเบาๆ ว่า แม่น่ะ ไม่ได้เลวร้ายอย่างที่เราคิดเลยนะ ชบานั้นยิ้ม แม่ก็เป็นแบบนี้แหละจ้ะพี่ รักเงียบๆ แต่ก็รักมาก และบางครั้งคนเราก็มีหลายด้าน แค่เราอาจไม่เคยเปิดใจมองให้ลึกพอนั่นเอง